Cartoon Kuntida Channel
ครูจะมาพูดในเรื่องของ What's your hobby ก็คือเป็นภาคต่อนะคะ เป็นภาคที่ สาม หรือว่า อี พี สาม episode ที่ สาม นะคะ ของเรื่องนี้นะคะ อันนี้จะเป็นการเอ่อเพิ่มนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับงานอดิเรกนะคะ จากอันที่แล้วนะคะ จากไปงานที่แล้วอ่ะทีนี้เรามาดูกันเลย อันนี้เป็นการให้โยงคำศัพท์กับรูปภาพเหมือนเดิมนะคะ โยงงานอดิเรกแต่ละอย่างให้ตรงกับภาพ เรามาดูอันแรกเลยดีกว่าค่ะ อันแรกนะคะ เป็นการอ่าอันนี้นักเรียนโรงเรียนครูชอบมากเลยทีเดียวค่ะ fishing fishing ก็คือเป็นการตกปลานั่นเองค่ะ อันที่สองนะคะ playing the piano นะคะ เป็นการเล่นเปียโนนะคะ ต่อมา collecting stamps ก็คือเป็นการสะสมสแตมป์นั่นเองค่ะอ่าอันนี้ครูก็เห็นนักเรียนครูชอบสะสมเหมือนกัน collecting stickers ก็คือเป็นการสะสมสติกเกอร์นั่นเองค่ะ ของนักเรียนครูก็คือสะสมแข่งกันเลยทีเดียวนะคะ ต่อมา playing อ่าคำนี้คุ้นๆไหมคะ playing ก็คือเป็นการเล่นนะคะ baseball ก็คือรวมแล้วเป็น playing baseball การเล่นกีฬาเบสบอลนั่นเองค่ะ อันนี้นักเรียนผู้ชายหรือผู้หญิงโรงเรียนครูก็ชอบมากเหมือนกัน อันนี้ playing football นะคะ playing football ก็คือเป็นการเล่นกีฬาฟุตบอลนั่นเอง ต่อมาเป็น playing hide and seek ก็คือการเล่นซ่อนหานั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ playing the guitar เล่นกีตาร์นะคะ ถัดมา playing with doll เล่นตุ๊กตานะคะ เล่นกับตุ๊กตา อ่า เกือบสุดท้ายแล้ว drawing drawing ก็คือเป็นการวาดภาพนะคะ ถัดมา surfing the surfing the internet นะคะ surfing the internet นะคะ surfing the internet ก็คือเป็นการค้นคว้าหรือว่าเป็นการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ สุดท้าย playing the badminton นะคะ ก็คือการเล่นแบดมินตันนั่นเองค่ะ เล่นกีฬาแบดมินตัน อันนี้ก็เห็นเยอะๆเหมือนกันอะทีนี้เรามาช่วยกันโยงดีกว่า โยงดีกว่านะคะ อันดับแรกเลย ข้อแรกคือ fishing fishing คือการอะไรคะ ตกปลา ก็ต้องมีเบ็ดแล้วก็ ปลานะคะ ถัดมา playing piano playing piano เอ๊ะคนไหนนะ playing piano นี่ไง เจอแล้ว ผู้หญิงคนนี้นี่เองนะคะ playing piano แล้วก็โยกมาเลย ต่อมา collecting stamp ครูขอเลื่อนหาก่อนนะคะ play collecting stamp โอ้โห อันข้างล่างๆเลย อันข้างล่างๆเลย ขออนุญาต ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตย่ออ่ะ collecting stamp ก็คือการสะสม stamp นั่นเอง ต่อมา collecting sticker อันไหนคือสติกเกอร์นะ อันไหนคือสติกเกอร์แอบเจอแล้ว อันนี้นี่เอง อันนี้นี่เอง collecting sticker นะคะ สติกเกอร์รูปการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ ถัดมานะคะ ถัดมาเป็น playing baseball baseball นะคะ ก็คือการเล่นกีฬาเบสบอลนั่นเอง ก็คือจะเป็นอันนี้ผู้ชายคนนี้นั่นเองนะคะ ถัดมา playing football playing football ก็คือการเล่นกีฬาฟุตบอลอยู่ตรงไหนนะอ๋อตรงนี้นี่เองอ่า playing football นะคะ ถัดมา playing hide and seek เล่นซ่อนแอบหรือเล่นซ่อนหา อันนี้น้องประถมต้นนี่จะกรีดวีดวายมากเลยชอบเล่นมากเลยอันนี้ ก็คือรูปนี้นี่เอง ถัดมา playing the guitar นะคะ อันนี้เด็กผู้ชายคนนี้นี่เอง ถัดมาอีกก็คือ playing with doll นะคะ ก็คือเล่นกับตุ๊กตา น้องตุ๊กตาก็คือต้องเป็นผู้หญิงคนนี้แล้วแหละ ต่อมา drawing ก็คือเป็นการวาดรูปนะคะ ก็ต้องเป็นคนนี้ ถัดมาอีก surfing the internet นะการใช้งานอินเทอร์เน็ต ค้นหาอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้แล้วล่ะค่ะนักเรียน นี่อาจจะเส้นโยงมั่วไปหมดนะคะ ให้นักเรียนถือเป็นการทำตามครูไปทีละข้อเลยแล้วกันนะคะ ถัดจาก surfing the internet แล้วจะเป็นการอะไรคะ playing badminton นะคะ playing badminton คืออันไหนนู้เออ ก็ต้องเป็นอันนี้อยู่แล้วสินะคะ อ่า อันนี้นะคะ โอเค ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ช่องของครูนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีคำถามนะคะ ที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ